หนังสือเรื่องยิ่งกว่าสุขเมื่อจิตเป็นอิสระ โดยดร.สนองวรอุไร สำนักพิมพ์อัมรินทร์
สัจจะ การปฏิบัติกรรมฐานจะเกิดมรรคเกิดผลเร็ว ต้องอาศัยการตั้งสัตยาธิฐานด้วย เมื่อเราตั้งใจไว้แล้วว่าจะทำเต็มที่แค่ไหน หากสามารถรักษาสัจจะทำเต็มที่ได้ตามที่ตั้งใจไว้จริง ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ย่อมเกิดขึ้น เหมือนครั้งที่ผมไปบวชที่วัดมหาธาตุ ได้ตั้งสัตยาธิฐานไว้ว่าจะทำเต็มที่ สามสิบ วัน ได้แค่ไหนเอาแค่นั้น เมื่อสามารถรักษาสัจจะได้ตามที่ตั้งใจ จึงทำให้มรรคผลเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว สัจจะจึงเป็นบารมีประการหนึ่งที่พระโพธิสัตว์ต้องสั่งสม ก่อนจะนั่งลงใต้ต้นโพ พระมหาโพธิสัตว์ทรงตั้งสัตยาธิฐานว่า หากไม่ตรัสรู้แล้วไซร้จะไม่ลุกขึ้นจากที่นั่งนี้เป็นอันขาด เพราะอานุภาพของการตั้งสัตยาธิฐานและการปฏิบัติตรง ในที่สุดจึงไม่มีอะไรสู้ใจที่มีสัจจะของพระองค์ได้ มารทั้งหลายที่มาขัดขวางพระองค์ไม่ให้ตรัสรู้ ในที่สุดก็ต้องพ่ายแพ้ไป เพราะสู้พระหฤทัยอันแน่วแน่ของพระมหาโพธิสัตว์ไม่ได้ คำกล่าวที่ว่าทุกอย่างสำเร็จได้ด้วยใจ จึงเป็นสัจธรรม คือความจริงที่ไม่มีวันเปลี่ยนแปลง มารที่มาขัดขวางการปฏิบัติทุกชนิด จะแพ้ใจที่มีความตั้งมั่น และแน่วแน่กับการรักษาสัจจะ หากเราตั้งใจมั่น ปฏิบัติแล้วปวด เกิดกิเลส เกิดทุกขเวทนา แต่ยังกลั้นใจสู้เพื่อรักษาสัจจะ ในที่สุดทุกอย่างย่อมต้องพ่ายแพ้ให้แก่พลังใจของเรา
แล้วพบกันใหม่ตอนต่อไป สวัสดีค่ะ Dharma Sawaddee มูลนิธิพระพุทธสันติธรรม